เป็นเพลงที่ ตรงกับชีวิตหนูมากเลยตอนนี้ เกี่ยวปะ ไม่เกี่ยว
อืมตรงกับเราเปล่า
สวัสดีน้องพี่แก้วกับเอยพี่ lookkaew กับน้องจอยอีกรอบนะคะ
อืม
น้องเขาเป็นดาราเหรอ
เป็นนักร้องอะค่ะ
ศิลปิน
คือใครอะ
แป้ง
แป้ง
แป้งไหนอะแป้งโกะเห
แป้ง
เดอะเดอะส
รอ
แป้ง
ตาร์สี่อะค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ออกอัลบั้มเดี่ยว
อะไรนะ
ตอนนี้กำลังออกอัลบั้มเดี่ยวแป้งณัฐณิชาค่ะอยู่โมโนมิวสิก
อ๋อเหรอครับ อ๋อเหรอเออร้องดีเนาะเยี่ยมเลยอ่ะ
<laughs>
แป้งงง
เขาคุยกันงงว่าหูเรา
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ว่าร้องดี
ดูเขาไปเล่าต่อหรือเปล่า
ไม่ก็ไปเล่าต่อว่าเป็นใครแบบเนี้ย
เราจะไปไหน
ตูด
ทำอะไรสักที
เชิญชวนก็ได้นะเออ
ไม่เป็นไรอะ
เออเดี๋ยวใครยูทูบ
แห่งหนใด
อยาก
ใครเก็บเอาไว้หลบอยู่ไหนเหตุใดไม่ปรากฏตัวหรือความรักแท้
เขาเห็นแล้วมีป้ายไฟแน่นอน
จริงไม่มีอยู่เลย
ถ่ายมั่ง มาถ่ายมั่ง
รักใครก็ต้องลงเอย
ทำไม
ช้ำเจ็บ ร้าว ทุกที หาความรักเท่าไรไม่เจอสักที หัวใจซ้ำซ้อนที่มีใครสักคนช่วยที ความรักดีๆอยู่ที่ไหน
ตัว ใหญ่ไปไหมใหญ่
โอ้ย
จอยแรงอ่ะ
วัน
แรง
เวลาที่แสนดีวันที่มีเธอข้างกายเธอ มา เติมความหมายให้หัวใจที่เธอและชา
ไม่หันอ่ะ
แต่วันหนึ่งเธอมาทิ้งไปทำไม ใจเธอเริ่มมาจมอยู่
น้องโทษนะครับ
กับความหวังแปลว่าเธอทำใจฉันหายไป ความรักอยู่แห่งหนใด
รักเธอ
ใครเก็บเอาไว้หลบอยู่ไหนเหตุใดไม่ปรากฏตัวหรือความรักแท้จริงไม่มีอยู่เลยรักใครก็ต้องลงเอยช้ำเจ็บร้าวปวด ทุกที หาความรักเท่าไรไม่เจอสักที หัวใจซับซ้อนที่มีใครสักคน ช่วยที ความรักดีๆอยู่ที่ไหน
เออไป นะ เออเออ เจอกันแนนเดี๋ยวไปด้วยกันนะ เอาแตนไปด้วยดิ เอ้ยกูอยู่กับมาม่า
รักอยู่แห่งหนใด ใครเก็บเอาไว้หลบอยู่ไหนเหตุใดไม่ปรากฏตัวหรือความรักแท้จริงไม่มีอยู่เลยรักใครก็ต้องลงเอยช้ำเจ็บร้าวปวด อยู่อย่างนี้ความรักเท่าไรไม่เจอสักที หัวใจซับซ้อนที่มีใครสักคนช่วยที ความรักดีๆอยู่ที่ไหน ช่วยทำให้ฉันเจอสักที รักแท้ดีๆอยู่กับใคร ความรักดีๆที่ไหนนะคะผลงานจากพี่พีทพีระมิดนะคะพี่พีทพีระนี่อยู่ค่ายเดียวกับหนู ดังที่สุดแล้วในค่ายนะคะ <laughs> ว้าว
โอ้
<laughs> โอ้ยอายจัง
มามาช่วยถือบ้างดิ
เปล่าเขา
อ้าวเชิญค่ะได้เลยค่ะ
น้อง พี่พี่เขาเพิ่งทำมาแล้วเอามาให้หนูดูเฉยๆโอ้โหขอบคุณนะคะ
เฮ้ยถ่ายรูปหน่อยดิ นี่ไงเขาถ่ายเขาถ่ายอยู่
<laughs> โอ้ย อืม
อ่านว่าอะไรวะ
เดี๋ยวร้องเพลงนี้ให้ฟังเลย
ตาจะบอด แป้งแป้งแป้งใช่ไหมครับ